อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห เห็นหางแล้วแบบ หางนี่ขอพัก
อืม
โอ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพลอยและน้องอ้อค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องอ้อ
เรามากินหนูนาค่ะพี่
เฮ้ยหนูนาแบบเมื่อกี้กลืนน้ำลายเลยนะ คือแบบกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็มีส้มตำใช่ไหมปูปลาร้านะคะข้าวเหนียว
ใช่ ข้าวเหนียว เน้นว่าหนูนานะคะ ไม่ใช่หนูบ้านนะคะ หนูบ้านกินไม่ได้นะ
โอเค
โอเค เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ อือหือ
ข้าวเหนียวร้อน
ปลาร้าได้ หนูนานะคะ
ๆตัวใหญ่มาก
หาง มีหางตัวใหญ่จริง หนูนาชัวร์นะ
หนูนาชัวร์ ตัวใหญ่นิดนึง
แกอร่อยอ่ะ
เป็นไงคะ
อร่อย หอม
จริงใช่ไหม
จริง
โอเค อือหือ
ก่อนหน้านี้เรากินอะไรกันนะจระเข้
จระเข้ค่ะ
กลิ่นออกเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะหมักเกลือมานะคะ
อืม
อันนี้เราสั่งมา
อร่อยจริงๆ เหมือนเนื้อมันเหมือนหมันอมน้ำผึ้งหรือเปล่าคะ
เอ้ยฉันว่าเค็มว่ะ
ขอชิมไม่ต้องนอน
เค็มๆ โอ้โห แต่ว่าตกใจเลยตกใจหางอ่ะ เธอ ฉันตกใจหาง แต่ว่าเขาไอเนี้ยวิแกมันมีพริกไทยเว้ย
อืม
อบพริกไทยมา พริกไทยดำ ดูดิ
กินคู่กับส้มตำคือดีมากพี่
อร่อย มันมีกลิ่นเค็มๆนิดนึงนะ
อืม อืม
โอเค ผ่าน ส้มตำนะคะ ปลาร้านัวมากคุณลี่เป็นคนตำ เฮ้ยแกตัวนี้อร่อย หอมอ่ะ อือหือ อือหืออร่อย
หนึบหนับมาก
อือหือ ฉ่ำ ฉ่ำจริง หอมไหม
ใช่
หอมมาก
เต็มปากเต็มคำใช่
ข้าวเหนียวอร่อยมาก อือหือ อร่อย แกตัวนี้อร่อยว่ะ ผ่าน
ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่าน ให้ผ่านเลย
ตัวใหญ่มากทุกคน
อือหือ อือหือ บางช่วงคือเหนียวมากเราก็จะไม่กินนะคะ อือหือ อือหือ
เนื้อหนึบหนับมาก
มันเหมือนจะเหนียวนะทุกคนแต่มันอร่อย มันไม่เหนียวมากนะคะ หนึบ อือหือ
เขาหมักมาพอดีเลยนะคะพี่
พริกไทยดำเนาะ
ใช่พริกไทยดำ
เนื้อดี แงะมันออกมานะคะ ตรงก้ามมันอ่ะคือดีมากทุกคน นี่นะแล้วก็จิ้มกับน้ำปลาร้านะคะ อือหือ อือหือ อือหือ
มันจะมีบางช่วงที่เนื้อแอบเหนียวนิดนึง
อืม อื้อหือ ปลาร้ามั่งได้ว่ะ อือหือ ทั้งคำนะ ดูน้ำปลาร้า
หืม
อือหือ อืม ได้ อือหือ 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 โอ้ยหอม ฮะ ฮะ อือหือ อือหือ
แซ่บมาก
แซ่บ นี่ดี อันนี้มีเพื่อนมาซื้อมั่ง สนุก อะไรก็ไม่อร่อยถ้าย่างส้มตำนะคะ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ด อือหือ
หื
อือหือ
ม
กระดูกสันหลังนะคะนี่ไงอ๋อกระดูกสันหลัง
กระดูกมันจะแข็งที่มันเคี้ยวไม่ได้เนาะ
อืม อือหือหนังส้มตำแซ่บๆอือหือ เชียด
หืม
อือหือ อือหือ อืม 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 อื้อหือ อื้อหือ
หืม
อร่อย อืม
หืม
อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
มากค่ะ
โอเค หมดละ งั้นเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe และกดแชร์ให้กับพลอยชวนหิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ